สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nail Indy Channel นะคะ ช่องที่มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆทริคเทคนิคเกี่ยวกับการทำเล็บมาแชร์มาแบ่งปันกันนะคะ และวันนี้นะคะเราก็มีอีกหนึ่งเทคนิคดีๆนะคะ เอามาสำหรับสร้างสรรค์ลวดลายนะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่านะคะ เพื่อทำงานดีไซน์นะคะ เอาไว้รองรับลูกค้าที่มารับบริการนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่นะคะ เบื้องต้นนี้ก็จะเป็นลวดลายที่ทำเอาไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์กันว่าเทคนิคการขัดผงกระจกแบบนี้นี่มันมีขั้นตอนมันมีอุปกรณ์อย่างไรบ้างนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องไปเลยทีเดียว และเราก็มาเริ่มเลยนะคะ เริ่มจากพื้นฐานนะคะ ก็คือเบสนะคะสำหรับการทาสีเจลนะคะ พื้นฐานเลยนะคะ ก็คือการใช้เบสนั่นเองนะคะ เบสทาให้ทั่วนะคะ เล็บปลอมแล้วเราก็จะอบนะคะ ด้วยเครื่องอบ LED นะคะ 60 วินะคะ เป็นขั้นตอนที่1นะคะ หลังจากที่เราอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทาสีพื้นนะคะ วันนี้เราเลือกใช้สีของแบรนด์ AS นะคะ ขวดนี้เลยมันจะเป็นสีขาวที่มี shimmer หรือมี glitter อยู่ข้างในนะคะ ละเลื่อละเลื่อนะคะ อันนี้นะ เราก็ทาลงไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ทาบางๆนะคะ เน้นบางนิดนึงนะคะ แต่ด้วยเนื้อสีของอันนี้ก็โอเคนะคะ ถือว่าใช้ได้ เวลาทาเราก็ไม่ถึงกับบอบบางจนมองเห็นผืนหลังนะคะ ก็ยังคงใช้งานได้เห็นไหมคะ มันจะมีระเรื่อระเรื่อของ shimmer และ glitter ของเขา และเราก็เตรียมพู่กันนะคะ กับ น้ำยาเอาไว้ล้างพู่กันนะคะ ค่อยๆเกลี่ยไปเลยนะคะ วาดลวดลายนะคะ ลวดลายเส้นนะคะ ที่เราต้องการวาดไปเลยนะคะ พยายามเกลี่ยให้ทั่วนะคะ จริงๆตัวเนี้ยเวลาเราเกลี่ยลายอ่ะ เราจะมองเห็นลายว่าตรงไหนมันเยอะไป ตรงไหนมันน้อยไป เราก็ค่อยๆปัดโค้งปัดอะไรไปนะคะ ค่อยๆเกลี่ยให้ทั่วนะคะ วาดให้ทั่วเลยนะคะ เกลี่ยไปเลยค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะนะคะ ลายนี้เนาะ มันก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็อบนะคะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ พอเราอบเสร็จแล้วต่อไปก็จะ top ค่ะ top ก่อนนะคะ สำหรับเทคนิคการขัดผงกระจกนะคะ เราจำเป็นจะต้อง top ก่อนนะคะ มีแบงค์500มานะคะ ทางซ้ายมือนะคะ รีบหยิบค่ะ รีบหยิบ ทา top ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ไปเข้าอบนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังเลือกซื้อ top นะคะ ก็ลองถามที่ร้านดูแล้วกันนะคะ เพราะ top บางตัวมันไม่สามารถที่จะขัดผงกระจกได้นะคะ ควรจะใช้ top ที่แบบ ขัดผงกระจกได้นั่นเองเนาะลองถามที่ร้านนะคะ หลังจากเราอบเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะมาขัดผงกระจกอันนี้คือลวดลายที่เราขีดๆไปนะคะเป็น top ตัวเมื่อกี้นะคะตัวเมื่อกี้ผงกระจกนะคะก็จะมีทั้งเป็นที่เป็นแบบนี้นะคะเขาเรียกแบบตลับกับแบบเป็นแท่งนะคะแต่ว่าวันนี้ขอเลือกใช้เอาที่สะดวกตัวเองแล้วกันนะคะก็คือเป็นแบบแท่งนั่นเองนะคะขัดๆถูๆไปเลยนะ นี่แทบไปเลยนะคะ ขัดๆถูๆไปเลยนะคะเลือกใช้วันนี้เป็นสีทองนะคะ บางทีเนี่ยเราขัดๆแค่นี้ก็ได้นะไม่ต้องแบบว่าขัดทั้งหมดก็ได้นะคะบางคนสงสัยว่าทำไมขัดแล้วมันไม่เสมอคือสีมันหมดน่ะที่ฟองน้ำนะคะเราก็ต้องไปเติมมันนะคะ ขัดๆไปเลยนะคะบางคนก็ขัดแค่นี้เนาะเอาลวดลายแบบเก๋ๆติดบ้างไม่ติดบ้างก็สามารถจบงานได้นะคะอันนี้ก็เข้าไปจุ่มเอาผงออกมาก่อน พอเราขัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำในขั้นตอนต่อไปนะคะ ยังไม่เสร็จ ให้เวลาการขัดกับพี่ปุ้ยนิดนึงนะคะต้องการให้มันเงา นี่ค่ะคือผลของการใช้ท็อปนะคะก่อนที่เราจะขัดผงกระจกนั่นเองนะคะผงก็จะดูสวยงามตามท้องเรื่องไปเลย ต่อมานะคะก็จะเป็นเจลใสนะคะเจลใสหรือ rubber base ก็ได้เลือกใช้เอาเลยนะคะเราก็จะมาวาดลวดลายนะคะที่เราจะต้องการให้มันเป็นเฉพาะสีทองนะคะเฉพาะสีทองเนาะ วาดไปเลยขีดเขียนไปเลยนะ อันนี้เราวาดโค้งๆแล้วกันนะคะค่อยๆวาดไปเลย ก็เบี้ยวบ้างอะไรบ้างนะคะมันคืองานศิลปะนะคะสำหรับทุกคนที่รับชมคลิปอยู่นะคะ วาดไปเลยนะคะบางคนก็จะแบบ หนูวาดไม่สวยไม่ตรงค่ะพี่มันเบี้ยวนะคะก็คืองานศิลปะค่ะอย่าไป อะไรยึดติดกับมันมากนะคะบอกลูกค้าไปก่อนเลยนะคะ <laughs> ถ้าลูกค้าแบบมารับบริการเนาะงานศิลปะค่ะลูกค้า วาดไปเลยนะคะอันนี้ก็จะวาดสัก2เส้นละกันเนาะ เอาให้เหมือนแบบเมื่อกี้ที่โชว์ อันนี้จะวาดเส้นใหญ่นิดนึงนะคะเพื่อจะได้เห็นสีทองนะคะสัก 20% ของงานนะคะ เกลี่ยๆให้มันเสมอกันนะคะ สวย แล้วก็อบค่ะ อบเสร็จแล้วนะคะเราต้องการแค่ตรงเส้นเนาะเราก็มาเช็ดนะคะ เช็ดเอาสีทองนะคะที่อยู่นอกเหนือเนี่ยออกเราก็จะเห็นลายข้างล่างสวยงามมากนะคะสำหรับสีขาวอันนี้เขาเรียกสีขาวที่มันมี shimmer มุกๆหน่อยนะคะเสร็จแล้วก็ top อีกหนึ่งครั้งนะคะก็คือเป็นการจบงานแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่พี่ปุ้ยจัดทำขึ้นมาจัดสรรสร้างขึ้นมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้เลยนะคะ เพราะช่วงนี้นะคะ คลิปดองเยอะมากนะคะพี่ปุ้ยจะพยายามมาอัพนะคะ เอาหกไปอีก แล้วพยายามมาอัพคลิปบ่อยๆนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ